สวัสดีสวีดัสสลัดผักผม RatchaiTh เฮ้ย RatchaiTh ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะฮะทุกคนในครั้งนี้นะครับเราจะมาสร้างซีรีส์ที่น่าจะยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยจะสร้างมาแล้วซีรีส์เอาชีวิตรอด Minecraft แบบเป็น EP โหมดธรรมดาธรรมดาโอเคไปกันเลยมาสร้าง map กันเลยนะฮะทุกคนกด Create New World ไปเลยโอเค map เราจะชื่อเพนนะครับป้าทุกคนเรามีกฎอยู่ว่าเราจะสร้างบ้านตรงที่เราเกิดเลยนะทุกคนซึ่งถ้าเราเกิดในทะเลทรายเราก็ต้องขออภัยนะครับผมก็ต้องไปหาที่อื่นที่มันเป็นป่าใกล้ๆจุดเกิดนะครับเพราะว่าผมสร้างบนทะเลทรายไม่ได้หรอก ชิปเป่งแล้วไงเราต้องสร้างบ้านในเบสแลนด์จริงๆอ่ะโอ้ฮ่าฮ่าว้าว this is crazy this is crazy guy โอเคมาเรามาสร้างบ้านโอเคมาตัดไม้กันเถอะเริ่มประเพณีของเรากันนะฮะตัดไม้บ้านเฮาตัดไม้ยังไงให้ดีก็ตัดไม้แบบนั้นน่ะแหละฮะพอเราเกิดมาเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องขุดหินนะฮะถามว่าทำไมเราปกตินะครับคนอาจจะต้องคราฟอุปกรณ์ไม้นะครับซึ่งมันไม่ค่อยแข็งแรงนะถูกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็คราฟอุปกรณ์หินไปเลยฮะทุกคนเราจะขุดสักประมาณ20บล็อกนะฮะถามว่าทำไม20บล็อกนะเป็นพื้นฐานนะฮะแล้วมันก็ง่ายด้วยเลขสวยปะปึ้งต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือการตัดไม้สักต้นหนึ่งก็เหลือบล็อกไม้สดๆไว้บล็อกหนึ่งเพื่อสำหรับในการ craft torch นะครับในการกันไว้ก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีเตียงนะครับทุกคนคืนแรกเราจะเป็นที่ต้องมีเตียงนะถ้าเราไม่มีเตียงเราตุยนะทุกคนแต่เราจะไม่ลืมกฎของเรานะเราจะไม่ไปไกลมากเพราะว่าเราไม่มีที่ไปแล้วนี่ไงแต่ตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องหาแกะนะครับเราจำเป็นที่ต้องหาแกะเพราะแกะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอุ้ยเจอ2ตัวว่ะไม้หนูหนีไปไหน ถามว่าทำไมผมไม่สร้างบ้านไปเลยฮะจริงๆก็สร้างได้แหละครับแต่ผมไม่อยากอยู่ตอนกลางคืนติดอยู่ในดงไผ่นะไม่น่าเข้ามาเลยทุกคนติดฮะทุกคนดูดิป่า jungle มันต้องมีแบบสิ่งมีชีวิตดิวะ ไม่ใช่มีแต่ต้นไม้อะไรเงี้ยมันดูเชยไปแล้วเว้ยไหมครับต้องมีแบบอัปเกรดมาแล้วนะต้องมีสัตว์เพิ่มขึ้น 20% เราจะเป็นที่ต้องหาขนแกะจริงๆนี่อันนึงผมไม่รู้ว่ามันอาจจะมืดแล้วนะประมาณตอนเย็นแล้วนะตอนนี้อากาศเริ่มแล้วเริ่มไม่เอาดิไม่เอาขนแกะอีกอันเดียวเอง please please away please โอเคผมขอออกจากจุดเกิดประมาณสัก2กิโลก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบผมต้องอยู่ในน้ำแล้วฮะทุกคนผมต้องเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วยืนมองดวงไม่ใช่ว่ายมองดวงจันทร์ไม่เป็นเช่นเคยเออว่ะ ทะเลทรายนี่มีบูม่านปะวะแต่ว่ามันมีซอมบี้แบบกันแดดกันฝนนะเว้ยที่นั้นน่ากลัวกว่าซอมบี้เขียวเราอีกนี่ไงซอมบี้ที่ผมบอกซอมบี้ทนแบบทนฝนไปเป็นมนุษย์ที่สูงที่สุดในโลก แถวๆนี้อย่ามี skeleton เลยฮะยิงทีเดียวก็ร่วงเลยโอ้ยอย่างเนื้อก็ยังไม่เสร็จตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้รอสักหน่อยเธอจ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะไอ้ skeleton ใส่ชุดเกราะทองเต็มรูปแบบโอ้พระเจ้ามีฝั่งนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยมันจะมืดแล้วเดี๋ยวนี่ทุกคน
2,000 years later.
โอ้นี่ผมไปกินน้ำมานะทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไรของเองอ่ะมาทดสอบความแม่นได้ไหมเสียใจด้วยน้องไม่ถึงหรอกคืนที่2ของเราจะผ่านไปได้ด้วยดีฮะทุกคนภาวนาให้เป็นแบบนั้นเธอขอลอง please EP แรกของเราก็คือการสร้างบ้านมาทุกคนผมจะนับ1ถึง2นะ1 2โอ้เชดมีการยิงให้สัญญาณด้วยโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วคนหาน่าอย่าลืมไอ้พวกนี้วิ่งเร็วน่าจะใช่เขาบอกว่า biome Badlands มีเหมืองด้วยใช่ไหมเป็นเหมืองทองนะฮะเหมืองที่มีทองเยอะมากก็หวังไว้แบบนั้นว่ามันจะมีเหมืองทองสัก ที่หนึ่งสร้างบ้านบนต้นไม้ไหมทุกคนผมคิดว่าน่าสนใจนะบนดินมันน่าเบื่อแล้วไงจะสร้างบ้านตรงไหนดีนะจะสร้างบ้านตรงนู้นแล้วกันมาตัดไม้กันเลยเป้าหมายที่เราจะทำนะก็คือการตัดไม้น่าจะพอแหละ2ชุดน่าจะสร้างบ้านหลังเล็กได้สักหลังนึงหลังน่ารักน่ารักหลังลายคิตตี้นะฮะทุกคน10บล็อกยังน้อยไปน้องน่าจะลง mod อะไรนะน่าจะลง mod นี่ด้วยนะทุกคน mod ตัดไม้แต่เรา hardcore ทำอะไรให้มันแบบดูยากๆหลังกล้องก็ทำให้มันยากหน้ากล้องก็ทำให้มันยากยิ่งเข้าไปอีกมี creeper มาข้างหลังคือซวยนะของในตัวผมนี่คือล้ำค่ามากเลยนะตอนนี้ในช่วงแรกๆคือล้ำค่ามีอาหาร4เชี่ยและซอมบี้เนี่ยโอ้ลืมไปแล้ว ทุกคนไหมนะโอ้ my god โอ้ผมนึกว่าผมจะโดนไฟแบบแดดเดียวทำลายร่างกายและจิตใจไปแล้วนะ
A few moments later.
เหลืออันนึง สักต้นนี้แล้วกัน64คิดก่อนว่าผมจะไปสร้างบ้านตรงไหนดีตอนแรกผมจะสร้างบ้านบนทะเลทรายนะแต่พอคิดไปคิดมาแล้วก็ สร้างบ้านบนทะเลทรายมันจะดีหรอผมอยากได้บ้านที่มี เราก็ตั้งกฎไว้แล้วนี่หว่าว่าเราต้องสร้างบ้านจุดเริ่มต้นใช่จุดเริ่มต้นของเราก็คือ biome Badlands เพราะฉะนั้นเราต้องจะไปสร้างที่ biome Badlands ครับตามคำสัญญานะฮะทุกคนผมไม่เคยลืมสัญญาอยู่แล้วสถานที่ที่เราคิดว่าน่าจะสร้างบ้านตอนแรกอยู่ตรงไหนวะเลยเนินนี้ไปก็จะเจอกับบ้านเราแล้วนี่ไง ใช่หรอวะ ช่างเหอะเรามาสร้างบ้านตรงนี้ตอนแรกเราคิดจะสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหมเราคิดว่าอยู่ใน biome Badlands พอแล้วงั้นเราตรงนี้แล้วกันอยู่ใกล้พระอาทิตย์ดีลืมไปเลยทุกคนชิบเป่งละเราเหลือขนแกะอีกอันนึงชิบเป่งแล้วไงโอ้โหให้ตายเถอะคุยเรื่องตัดไม้มานานเลยฮะแต่ไม่ได้คุยเลยว่าของที่มันสำคัญที่สุดมาทุกคนเราไปรีบหาขนแกะกันเถอะผมลืมไปเลยผมไม่อยากได้คืนที่2อีกต่อไปแล้ว please way please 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 oh my god โอ้โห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 ไอเขียวไอเขียวไอตายคือผมเจอไอเขียวเฉยมันไม่มีหรอโอ้โหโหดร้ายมากมันจะโหดร้ายเกินไปแล้วโอ้โหผมก็ลืมตัดไม้ซะเพลินเลยทุกคน สักตัวหนึ่ง please please way please way please ดูเหมือนว่าจะไม่มีเราต้องอาศัยอยู่บนบ้านอีกแล้วฮะทุกคนลงถ้ำก็ได้วะตรงนี้มีถ้ำไม่ลงโอ้ทำดีมาก ก็ปิดไว้แล้วกันโอเคเรียบร้อยพออยู่ไปก่อนฮะทุกคนเราต้องอาศัยอยู่ในนี้นะเป็นแคมป์ชั่วคราวโอเคมาระหว่างเป็นแคมป์ชั่วคราวก็หาแร่กันดีกว่า ท้อสักหน่อยโอเคโอ้เย่เจอแร่ที่ต้องการแล้วแร่ถ่านเอาไปทำเป็นอะไรได้ฮะเราจะไปแปรรูปกลายเป็น torch ผมไม่ค่อยเอาพวกถ่านมาเป็นแบบเชื้อเพลิงนะผมรู้สึกว่าเสียดายไงไม่รู้มันจะเป็นเสืออะไรเชื้อเพลิงที่ถึกทนมากๆเช้าแล้วมั้งทุกคนจะจำที่นี่ไว้ตลอดกาลนะเราจะรอเสียงว่าน่าจะตอนเช้าแล้วแหละฮะทุกคนเพราะว่ามันนานพอสมควรครับเช้ายังวะขอดูก่อนแป๊บ เช้าแล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้ทุกคนทุกคน โอ้ยโอ้ย ชิบแล้วชิบแล้วโอ้ชิตโอ้อย่าเข้ามาไอตัวนี้มันทำให้ผมติดเชื้อไป่ะตอนเช้าแล้วทุกคนผมคิดว่าผมพร้อมแล้วโอ้ มาทุกคนเรามาสร้างกันเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนฮะมาร้องเพลงกันทุกคนมา3 2 1 let's go ห่อตะบึงรถลัดบัตเก็ตห่อตะบึงห่อตะบึงรอบลัดภูเขาห่อตะบึงโอเคผมร้องได้แค่นี้ฮะทุกคนโอเคมาทุกคนเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือการตั้งเสานั่นเองนะทุกคนผมไปหาเสาไม่ใช่ดิผมไปหาขนแกะคนดีกว่าหาขนแกะมันน่าจะมีอยู่แถวๆนี้แหละแกะสักตัวสองตัวโอ้ยโอ้ shit shit อะไรวะนะเฮ้ยว้าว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 อย่าสู้ดีกว่าโหมด hard ด้วยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นฮะทุกคนอย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงมีแกะในน้ำหรือเปล่าแกะในน้ำไม่มีมีแต่แตงโมออกมาทำเผือกอะไรเนี่ยโอ้ยขึ้นน้ำแล้วฮะทุกคนไม่ไหวสงสัยผมต้องย้าย biome แล้วมั้งเนี่ยโอ้โหให้ตายเหอะไม่มีสิ่งมีชีวิตสักตัวเลยขึ้นเป็นทาซานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะทุกคนมันต้องเป็นทาซานชั่วครู่นะมันไม่มีแม้แต่ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตสักตัวหนึ่งจริงๆมันมีแหละตอนแรกๆแต่มันแกล้งผมไงลงน้ำฮะทุกคนเอออีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีแกะสักตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปาฏิหาริย์มานี่หนูหลบไม่ทันแล้ว มานี่มานี่หนีไปไหนเฮ้ยนี่ไงทีเดียวครับจอดเย้ ในที่สุดผมก็แสบตาอยู่เหมือนกันทุกคนพอดีผมเอาปากใกล้ไมค์แล้วผมตาต้องใกล้ด้วยไงลำบากลำบากเอาออฟตัสต้องเข้าแล้วแหละนะไม่ได้โฆษณานะซื้อมาใส่นี่แหละแต่แถวนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเป็นหน้าผาเลยครับทุกคนลองจินตนาการถ้าเรามีสะพานรอบหน้าผามันจะเกิดอะไรเราจะสร้างเกาะของตัวเองตอนเนี้ยหาจุดที่เราจะสร้างบ้านตอนแรกก่อนโอ้โห ของฝากเด็กมัธยมปลายโอ้ตรงนี้มีโพรงนะครับ โอเคตื่นเช้าแล้วโอ้มาริโลว้าวอุ้ยมาริโลอีกแล้วว้าว อุ้ย so clear ไม่นะน้องกลัวผมอีกแล้ว <laughs> เลิกชมน้องโอ้โหหลายตัวมากเลยมาริโล spawner แถวๆนี้ปะเนี่ยไม่ครับแอบซ่อนอะไรเปล่าตรงนี้แหละนี่ไงเนี่ยที่เราตั้งสั่งเอาไว้แรกที่เราต้องสร้างบ้านคือการตั้งเสาครับอันนี้ได้แล้ว อันนี้แหละไม่ต้องคิดมาก เฮ้ยตกน้ำว่ะเฮ้ย เอ้ยผมได้ EXP ตกใจหมดตกใจกระทั่ง EXP อ่ะมานะ3 2 1ผมจะเป็นคนแรกของโลกครับที่ลงมาข้างล่างแน่นอน What's going on นี่ไงโคตรเท่ โอเค ผมข้ามไปเลยแล้วกันตอนที่ผมสร้างเสร็จ Let's going on ชุบโอ้ยเสร็จแล้วภายในเวลา 0.5 วินาที มารีวิวบ้านกันเลยทุกคน เย้ โอเค หน้าบ้านผมจะเป็นแบบสไตล์ modern นะฮะเข้าไปข้างในกันเลยปัง ปัง โอเค มีที่เหยียบด้วย ที่เหยียบอัตโนมัตินะครับ ในบ้านผมนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเอาไว้ craft ของนะฮะ นี้ก็จะเป็นส่วนของเตาผิงมีสามอันนะครับ ก็จะวางของไว้มั่วๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นหน้าต่าง modern นะฮะ ไม่มีอะไรเข้ามาได้แน่นอน ลูกธนูก็เข้าไม่ได้ครับ เนื่องจาก bug ของ Minecraft นั่นเอง โอเค นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องนี้ป่ะ ห้องต่อไปกัน อันนี้จะเป็นห้องไว้ชั้น2ครับทุกคน ตรงนี้ผมจะกะว่าจะสร้างเป็นทางลงไปเมืองนะครับ ซึ่ง EP หน้าเราก็มีโอกาสที่เราจะไปหาเพชรอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราจะเอาเพชรเนี่ยไปทำเป็น obsidian นะชั้น2นะครับทุกคนก็จะมีลักษณะที่ดูโง่หน่อยนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เป็นห้องโถงธรรมดานี่แหละ ตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องนอนระดับ 5 ดาวเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ใกล้จะปิดคลิปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำการสร้างบ้านไปนะครับทุกคนซึ่งเป็นบ้าน modern ของผมเอง แล้วก็ได้ทำการประจนภัยสำรวจอะไรมาก็เยอะพอสมควรทั้งหาบ้านทั้งหาที่โอ้โหวุ่นวายไปหมดนะครับทุกคนก็ได้ที่แบดแลนด์นะครับทุกคน ส่วนคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกันกดติดตามกันด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ